ค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ดาวค่ะ วันนี้เรามานาข้าวลุงศรีครั้งที่ 3 นะคะ เราจะมาพ่น เอสเมทิกนะคะ ค่ะนี่นะคะลุงศรีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกอข้าวกันนะคะ ค่ะลุงศรีคะเป็นยังไงบ้างคะครั้งที่ 3 รู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างที่
ก็มันก็แตกต่างกันพ่นนี่สีให้แล้วก็ไม่พ่นอีกสีให้ ก็ดีอยู่สีให้ทั้งข้างล่างนี่ดี แต่ข้างบนเนี่ยมันยังไม่ได้พ่นก็พอใช้ได้
ข้างบนนี่ยังใช้เคมีอยู่ใช่ไหมคะ ใช้ปุ๋ย
เคมีอยู่ใช้เคมีอยู่
อ๋อ ตอนนี้คือเราลอง2อันเนาะใช้ S-Matrix กับเคมี
ลองทดลองดูทดลองดู
โอเคค่ะ เดี๋ยวมดจะลองลงไปดูให้เนาะว่า
ครับ
เป็นยังไงบ้างนะคะ มีน้องแอร์ด้วยนะคะ
ค่ะต้องขอบคุณน้องแอร์นะคะ ที่มาพ่นให้นะคะ ทุกๆครั้งเลยค่ะ ดูคุณมดลงนาข้าวนะคะ
สวัสดีค่ะ มดนะคะรวิสราเจอกันอีกแล้วครั้งที่3นะคะกับสวนลุงศรีสวนลุงศรีคราวนี้ก็เป็น นาข้าวลุงศรีนะคะ นี่เลยสีแปลงนี้เหมือนที่ลุงศรีบอกนะคะ ปลูกพร้อมกันค่ะสีแปลงนี้แล้วก็อีกสีแปลงนี้นะคะ ใช้ S-Matrix นะคะ ตอนนี้เราจะมาดูว่าความแตกต่างกันเป็นยังไงนะคะต้นเล็กยังอาจจะมองเห็นได้ไม่ชัดนะคะ
คุณขนาดนั้นสูง
เดี๋ยวมดจะลองเข้าไปดูเนาะ
นานี้ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเอสเมทิกนะคะ
โอเคค่ะลุงศรี
เป็นปุ๋ยเคมีค่ะ
เอาเลย
มดขอนะคะ
เอาเลยดึงเลยพุด
ดึงง่ายมากเลยนะคะคุณมด
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดินมาดูนะคะ
เดี๋ยวล่างเอง มันเดี๋ยวล่างเอง
นี่ค่ะลุงศรีช่วยล้างให้หน่อยนะคะ
ไปเลย
อีกทีนึง
ไปเลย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 
ไอ้ยะ
โอ้โหดีเลย
นะคะ
นะคะ ส่วนนานี้ใช้ เอสเมทริกนะคะ
แต่จะดึงยากกว่า
หลากไม่เข้าไปยั้ง นี่เถอะ
โอเคนะคะ
โอ้ รากของ เอสเมทริกเยอะมากเลยค่ะ
มดจะเลือกในระยะที่มันพอๆเท่าๆกันนะคะลุงศรีข้างนู้นไม่ได้ใช้ S-Matrix เนาะข้างนี้ใช้ S-Matrix นะคะ วันนี้เราจะมาดูนะคะว่าเอ๊ะต้นข้าวถ้ามันรากแข็งแรงนะคะกอข้าวแข็งแรงนะคะ
หลากมันต่างกันแต่มันคล้ายหลากมันต่างกันนะ
จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไหนคะลุงศรีเป็นไงบ้างเอ่ย
อันไหนคะคุณลุงศรีลองโชว์ที่ไม่ใช้ เอสเมทริกค่ะ
อ๋อ อันนี้ไม่ใช้ S-Matrix นะคะ
โอ้
เดี๋ยว
อยู่ด้านซ้ายมือ ด้านขวามือของคุณมดนะคะไม่ใช้
โอเค
เอสเมทริกนะคะ
นี่นะคะไม่ได้ใช้ S-Matrix
อันนี้ดูรากนะคะ แล้วก็รากของเอสเมทริกนะคะรู้สึกว่ารากจะเยอะมากเลยนะคะ
นี่ นะคะโอ้ย เยอะมากค่ะรู้สึกว่ากอจะ
แค่นี้ต่างกันไว้
โอเคนะคะ
ลองเอาเทียบกัน2อันสิคะคุณมดนี่นะคะ
นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไว้คราวหน้านะคะเราจะลองมาดูการเจริญเติบโตนะคะบอกได้เลยว่า มันยังต้องมีอะไรให้เรารุ้นอีกเยอะเลยนะคะกับ S-Matrix นะคะผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะไร้สารพิษเลยนะคะเดี๋ยวขอยืนคู่ลุงศรีหน่อย
ได้เลยค่ะ
โอเคนะคะเป็นไงบ้างคะลุงศรี วันนี้ เอสแมทริก สุดยอดไหมคะ ในความคิดของลุงศรีตอนนี้
ดีอยู่ดีอยู่ดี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 มากดีมาก
ดีอยู่เนาะ โอเคนะคะไร้สารพิษนะคะผลิตภัณฑ์ดีนะคะ
เนี่ยดีมาก เออใช่ ใช่
ยังไงนะคะ ขอบคุณนะคะ เอสแมทริกนะคะจากบริษัท S Nature นะคะ by สีไทยซุปเปอร์แมนจำกัดมหาชนนะคะ มีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะทำให้เกษตรกรยิ้มได้ไหมคะลุงศรี
ยิ้มได้
ยิ้มได้สิคะ
คน <laughs> มีฟันยิ้มได้เนอะ
ลุงศรีบอกว่าไม่มีฟันแต่ก็ยิ้มได้นะคะ
<laughs> ยิ้มได้ยิ้มได้
ยังไงขอบคุณนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ฉัตรดาวสุรินทร์นะคะ ลุงศรีสวัสดีนะคะและน้องแอร์นะคะ
ครับครับครับ
เป็นน้องที่น่ารักมากเลยมาพ่นให้ลุงศรีทุกครั้งเลย ยังไงคราวหน้านะคะ เรามาดูนาข้าวลุงศรีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ